วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้มีโอกาส มาคุยให้ข้อคิดข้อธรรม แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในยุคภาวะโควิด สิบเก้า คนก็ เจ็บป่วยมากมาย ล้มหายตายจากไปก็เยอะ ท่านสาธุชนทั้งหลาย คนเราเกิดมาในโลกนี้มีหนทางการดำเนินชีวิต การดำเนินการชีวิต การจัดระเบียบชีวิต มีได้ทุกคนในสังคมนี้ มีทั้งดีและทั้งเสีย แต่ละคน แต่ละครอบครัว ก็ต้องการในสิ่งที่ดี ที่เป็นมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัว ต้องการให้คนสรรเสริญต้องการให้คนเยินยอเรา ต้องการให้คน มองภาพพจน์ว่าเรา เป็นคนดี มีคุณธรรม ดังนั้น อยากจะฝากหลักสองประการว่า ทุกคนนะมีชีวิตเป็นหนทางแห่งการเดิน เป็นสองทางด้วยกัน นักปราชญ์ทั้งหลายท่านเปรียบว่า หนึ่งทางที่ดี สองทางที่ชั่ว ทางที่ดีนั้น นักปราชญ์ท่านผู้รู้ ท่าน ฝากเป็นข้อคิดว่า ความดีทั้งหลายเปรียบประดุจเช่น แมลงตัวเล็กๆก็คือผึ้ง ส่วนความไม่ดีทั้งหลาย ความชั่วทั้งปวง ท่านยกเอาไปเปรียบว่าเป็น แมลงชนิดหนึ่งก็คือแมลงวัน ทั้งผึ้งและแมลงวันสองชนิดนี้ เป็น เป็นแมลงประเภทเดียวกัน แต่มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป ผึ้ง มีคุณสมบัติเป็นความดีเป็นมงคลทั้งหลาย ท่านยกเข้ามาเปรียบว่า ผึ้งมีคุณสมบัติ ขยันหากิน บินไม่สูงนัก รักความสะอาด ฉลาดในการสะสม และนิยมความสามัคคี ท่านทั้งหลาย ผึ้ง ขยันหากิน คอยเสาะแสวงหา เกสรดอกไม้ อันหอมหวนอบอวลแล้วก็เอาไปรวมกัน ช่วยกันเสาะช่วยกันแสวงหา รวมเป็นรังผึ้งใหญ่ๆ ต่างคนต่างช่วยกันแบ่งงานกันทำ ผึ้งงานมี ผึ้งปกป้องดูแลรังมี มีหลายละชนิดอยู่ในที่เดียวกัน เพราะนั้นผึ้งจะมีคุณสมบัติขยันหากิน เสมอกันและพร้อมเพรียงกัน สองบินไม่สูงนัก เราจะเห็นว่าผึ้งนั้นน่ะ บินแค่เลียกิ่งไม้ เสาะแสวงหา อาเกสรดอกไม้ ต้นไม้ไม่ได้สูงมาก ก็จะบินแค่นั้น คอยเสาะแสวงหาสะสมเกสรดอกไม้ เพื่อเอาไปรวมกัน อยู่ในรังผึ้งใหญ่ๆ บินไม่สูงนัก สาม รักความสะอาด คงไม่มีคนใดในสังคมนี้ ที่รู้จักผึ้ง จะปฏิเสธว่าผึ้งนั้นไม่สะอาด ผึ้งสกปรก ไม่มีแทบไม่มีเลย นั้น ทั้งรังผึ้ง ทั้งน้ำผึ้ง และตัวอ่อนของผึ้ง เอามาประกอบเป็นอะไรได้หลายอย่าง น้ำผึ้งก็เอามาทำเป็นยา แล้วก็ บำบัดโรคภัยไข้เจ็บ ยาอายุวัฒนะ และแก้ได้อะไรหลายอย่าง แก้โรคแก้ภัย เป็นยาที่ ชูกำลังให้คนแข็งแรง มีเรี่ยวมีแรง ในการทำมาหากิน นั่นก็แสดงว่า ผึ้งมีคุณสมบัติรักความสะอาด ประการที่สี่ฉลาดในการสะสม ช่วยกันเสาะแสวงหา ผึ้งมีหลายชนิด มีผึ้งอยู่ในโพรงไม้ ผึ้งที่ประติดบน บนต้นไม้ คอย ขยัน ฉลาดในการสะสม ซึ่งเกสรดอกไม้และเอามากลั่นมากรองเป็น น้ำผึ้งเป็นน้ำโดยธรรมชาติ และก็หวานด้วยธรรมชาติเพราะเป็นเกสรดอกไม้ ฉลาดในการสะสม ประการที่ห้าคือนิยมความสามัคคี มีใครคนใดคนหนึ่งที่คอยเสาะแสวงหารังผึ้ง ไปตีผึ้ง ถ้าไม่ระมัดระวัง ไปโดนผึ้งต่อย ลุมต่อย บางทีถึงกับเสียชีวิตไปในบัดเดียวก็มี เพราะนั้นคุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยจึงเป็นคุณสมบัติของผึ้งว่าหนึ่ง ขยันหากิน บินไม่สูงนัก รักความสะอาด ฉลาดในการสะสม และนิยมความสามัคคี ถ้าจะเปรียบเป็นคนเรา ถ้ามีคุณสมบัตินี้ อยู่ในตัว ทั้งหมดที่กล่าวมา ก็คงจะดี คนเราก็มีสติปัญญา มีความรู้มีความสามารถยิ่งกว่าผึ้ง ขนาดว่าผึ้งเนี่ยอยู่ในรังในพงไม้ ก็ยังสู้สติปัญญาของคนไม่ได้ คอยเสาะแสวงหาจะอยู่ที่ มืดหนาทึบใหญ่ ในสมทุมพุ่มไม้ยังไง เราก็มีสติปัญญาที่จะเอารังผึ้งเอาน้ำผึ้งนั้น มา ทำกิจการเป็นการงานการค้าการขาย เป็นกิจการของตนเองก็มีมากมาย เพราะนั้นอันนี้เป็นคุณสมบัติของผึ้ง ส่วนแมลงวันเนี่ย ความเสียหาย นักปราชญ์ท่านก็จะกล่าวไว้ว่าคุณสมบัติของแมลงวันก็มีว่า แมลงวันมีปกติแล้วเนี่ย บินยุยั่วหนึ่ง สองมั่วของเหม็น สามเห็นแก่กิน สี่ บินลงต่ำ บินยุยั่ว แมลงวัน เท่านอนไม่กางมุ้งไม่มีมุ้งลวด ไปนอนในที่ถนนหนทางหรือที่ไม่เหมาะที่คนจะนอน แมลงวันก็มาตอมไต่ตำหน้าตำตา ตำปากหรือตามตัว บินวนไปวนมาเนี่ยก็บินยุยั่ว สองมั่วของเหม็น คงไม่มีใครที่จะเห็นแมลงวันเนี่ยบินไปทะเอาเกสรดอกไม้ ก็จะบินแต่ซากสัตว์เน่าๆสุนัขเน่า คนเน่า วัวควายเป็ดไก่หมูหมาเน่า เป็นต้นแล้วก็ เคล้าเคล้ากับสิ่งที่สกปรกโสโครก นั่นก็แสดงว่า มั่วของเหม็น ประการที่สามเห็นแก่กิน คราใด เราจะสังเกตเห็นว่าพ่อค้าแม่ค้าทำการค้าขาย ทำแมลงวันมาตอมตายกลัวคนจะมาซื้อจะรังเกียจก็จะมียาชนิดหนึ่งที่อยู่ในถาดแล้วก็จะต่อย ดังก้องก้องแก้งแก้งเพื่อให้แมลงวันมาลง ในที่สุดแมลงวันก็มาตอมมากินแล้วก็ตาย เป็นกระมังกระมังก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยก็คือ การเห็นแก่กินของแมลงวัน นี่ประการที่สามประการที่สี่ บินลงต่ำ ไม่มี ไม่มีแมลงวันตัวไหนจะบินหาเกสรดอกไม้นอกจากบินที่ใต้ถุนสิ่งสกปรกโสโครกน้ำเน่าน้ำคลำของหมักของหมมของเสีย อันนี้คือเป็นคุณสมบัติของแมลงวันเพราะฉะนั้นผึ้งและแมลงวันนี้แตกแตกต่างกันว่า เป็น แมลงชนิดเดียวกัน มีอายุค่อนข้างใกล้กัน แมลงวันทั้งหลายจะมีอายุเจ็ดวันถึงสิบห้าวันก็คงไม่เกินนี้ยุงแมลงวันประเภทนี้ผึ้งก็จะมีอายุเท่าๆกันและเป็นแมลงชนิดเดียวกัน เพราะฉะนั้นแต่มีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ผึ้งก็จะมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่กล่าวแล้วว่า ขยันหากินบินไม่สูงนักรักความสะอาดสะอาดสะสมนิยมความสามัคคี ส่วนแมลงวันก็จะมีคุณสมบัติว่าชอบบินยุยั่วมั่วของเหม็นเห็นแก่กินแล้วก็บินลงต่ำ ทั้งสองประการเนี่ยท่านสาธุชนทั้งหลายนักปราชญ์ท่านก็ให้เราเลือก ว่า ถ้าเป็นหนทางสองทางที่เราจะเดิน เราจะเดินหาความสุขแล้วหาความทุกข์เราจะเดินที่ถนนลาดยางเรียบร้อยแล้วหรือเราจะเดินในถนนที่ขรุขระ เราทั้งหลายก็ให้คำตอบด้วยตัวเองว่า ทุกคนต้องการจะเดินในถนนที่ลาดยางแล้ว และก็มีสิ่งสองสิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่เปรียบว่าระหว่างผึ้งกับแมลงวันเนี่ยมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน เราจะเลือกเป็น ประเภทไหน จะเลือกเป็นผึ้ง จะเลือกเป็นแมลงวันก็สุดแต่ใจเราจะเลือกไม่มีใครจะสรรหาให้ เพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่าณปัจจุบันเนี้ย ความเดือดร้อนความวุ่นวายโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน บางทีเนี่ยพี่น้องทั้งหลาย หลายชีวิตหลายคนที่รู้จักกันน่ะ ล้มหายตายจากอย่างกระทันหันด้วยพิษโควิดแม้แต่ตั้งสวดยังไม่ได้สวด ถวายสังฆทานยังไม่มีโอกาสถวายสังฆทาน พระจะลงไป วางดอกไม้จันทน์ ไปเผาไปไว้อะไรลูกหลานก็ยังไม่มีโอกาสทำเพราะนั้นความดีและความเสียเนี่ยมันเป็นส่วนที่ในตัวเรา มันเป็นของเราทั้งนั้นที่เราจะเลือกว่าเราจะเลือกเป็นอะไร จะเลือกเป็นทั้งสองสิ่งนี้ว่าทั้งผึ้งและแมลงวันเราจะเลือกเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่คนเราจะเลือกสองทางเนี่ย เป็นไปไม่ได้ บุคลิกลักษณะสภาวะจิตของคน มีความแตกต่างกัน เราเลือกดีก็ได้เราเลือกเสียก็ได้เพราะนั้นอยากจะฝาก สองแมลงวันเนี้ยซึ่งทั้งคุณสมบัติด้วยว่าทั้งผึ้งมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งแมลงวันมีคุณสมบัติอีกแบบหนึ่งว่าเราเกิดมาในโลกนี้ก่อนที่เราจะลับตาลาโลกไปเนี่ยเราจะเลือกเป็นสิ่งไหน เพราะว่าบุญและกุศล ความดีและความเสียเท่านั้นที่จะติดตัวเราไปในทุกที่ทุกภพทุกชาติ ปุญญานิปะโลกัสมิงปฏิตาหุนติปนินังบุญและกุศลเท่านั้นความดีเท่านั้นจะติดตามไปในทุกที่ทุกภพทุกชาติเพราะนั้นความดีและความเสียก็อยู่ที่ตัวเราน้ำและน้ำมันสามารถจะลงอยู่ในที่เดียวกันได้แต่ก็รวมกันไม่ได้ คาใดถ้าน้ำมันตกใส่ทะเลก็จำเป็นต้องไปกู้เอาน้ำมันออกจากน้ำทะเลเพราะมันจะทำให้เสียไปหมด สิ่งสองสิ่งเนี้ยมันอยู่ด้วยกันได้แต่มันก็รวมกันไม่ได้เพราะมันแตกต่างกันฝากสองสิ่งนี้ก็คือผึ้งและแมลงวันให้ท่านสาธุชนทั้งหลายพินิจพิจารณาว่าเราทุกท่านเราควรจะเลือกประพฤติปฏิบัติเป็นเช่นดั่งผึ้งหรือเช่นแมลงวันขอเจริญพร